ก่อนตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน
เออ
ค่ะคุณแม่
เออ
ไม่น้อย
มันยัง
<laughs> อย่านอยอย่านอย
มัน มันยังไงมันถึงไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรยังไงเออเข้าเลย
เออ
งานมันเยอะ
มันก็ทำงานเยอะ
เออ
อืม
เอา
เรื่องมันเศร้าเลยเหรอลูก
นี่ก็คนทางบ้านเห็นแล้วจริงจังเลยนะเออ
เออ
ไม่การละครค่ะ
ค่ะ
เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้วตอนนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
มันก็หายใจโล่งขึ้น
อืม
อืม
หลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันต้อง recover มากๆคุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆการใช้เวลา
เออเออเออ
recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลยทุกวันนี้หนูก็
อืม เออ อุ้ยขอโทษ
เดินขอโทษนะคะ
อืมอืม
ค่ะ ว่า
ได้ยิน
ก็ร้อนค่ะ
อืม
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าหนักเกินไปแล้วก็เรื่องควันแบบเมื่อกี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ เออ
ถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้
เออ เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอเขาแค่ทำให้เราหายใจโล่งขึ้น
เออ อืม
อืม
แต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมัน100%อยู่แล้วใช่
แสดงว่าต่อไปนี้เราต้องเลือก
ฝาก อื
part ของการทำงานที่มันปลอดภัยขึ้นด้วยไหมลูก
ม ทำงาน
ต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะๆ
ตอนนี้คือหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลย
อ่า
เออ
ใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยได้ไม่ได้พักแทบจะไม่ได้พักเลยเนี่ยเออมัน
อุปสรรคในการทำงานเยอะแค่ไหน
อืม
เยอะมาก
เพราะว่าเห็นแบบว่าเราต้องซับจมูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออ
<laughs> จริง
คือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อืม
อย่างนี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
ทุกอย่าง โอ้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
มันเออ
เอฟเฟกต์เยอะ นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็เหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยต้อนที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้อง
อืม โอ
ฉีดยาลดกรดทุกๆ4 ชั่วโมง
โอ
อืม้
แล้วอย่างนี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงเลยไหมแบบพี่ขอพักเถอะอะไรเงี้ย
ได้
ได้ไหม
<laughs> น้องขับ
โอเค
เอา
อืม
ก็มีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อย
อืม
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงานอยู่
แสดงว่าคิวมันจริงๆคือมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง
เออ อืมอืม
match กับคิวกับพี่โอไม่ได
อืม
ก็เลยได้ฤกษ์ไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
เออ พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องรุนถ่ายโปรโมทอีก
ใช
มั่นจะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เป๊กว่าไงคะ
ไม่พัก
ไม่นะ
เออ
<laughs> แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละเพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้อง
อืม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 
PR
อืม
แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะค
อ่
อ่
ะ
า
า
จะทำ เออ
อะไรนะคะ
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดี
เออ
อืม
100% เลยก็
อืมอืม
ใช่เราทำงานกัน
ใช่
เวอร์เกินคุณแม่
ผัดกันป่วยมากๆ ก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้
อืมอืม
อืม
build stamina ที่มันแข็งแรง ถ้าสมมติว่า
อืม
อันอะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะ
อืมอืม
มันจะได้สู้ไหว
เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
อืม
ก็ต้อง
ระบาดด้วย
มันก็ระบาด
ระวังใช่
เออ
ด้วยเออ
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอ่ะแบบว่าอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปนู่นนี่นั่น
ลูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
ไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อืม
ใช
เออเนาะช่วง่ที่แบบทำงานก็ทำไปก่อนเออ่
ใช ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มี
อืมอืม
ก็มีแบบแค่
เออ
งานลับงานอะไร
งานลับที่แบบทุก
ใช่
เออ
คนก็จะเห็นทีหลัง
เออ
ใช
อ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้มันยังมีบินเยอะอีกไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บิน
อ่า
เดี๋ยวจะบินหลัง
มันเหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อย แล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมา
อืม อืม
PR ใช่
โอ้
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออเออเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะอ่ะอย่างซังเบกเองเราก็แบบเป็นอีกนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอดตลอดเลยเออตัวปังทั้งนั้น
เออประกบแบบ เออ
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
<laughs> พี่ชมพี่แอนคนนี้ก็พี่แอนนะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งไหมน
อ่
อืม
ะ
เออเราคิดอย่างนั้นไหมแบบว่าเหมือนกับพี่ๆ
า
ก็พอดูมาดูรูปก็อ้าวก็เหมือนอยู่นะ
ทุกคน
<laughs>
หนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับพี่แอน
อืม
อืมอืมอืม
หนูเล่นบท ภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่
อืม
อ่า
ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนูถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
เออ อืมอืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ
เออ
เพิ่มทักษะตัวเองยังบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่ง
อืม อืม
ดีมากในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเอออ้อยอะไรนะคะ
อืม อืม ได้เนาะ
เหมือนเปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็
เป็นพัก
take action มาแบบนั้นรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้ว
ใช่
อืม
ก็เล่นตามที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
อืม เออ
อืม
พูดถึงความนิดนึงอย่างการซีรีส์ที่แบบวันลง
อ่าใช่
แบบว่าขึ้นเทรนด์
เออ
ทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
หนูแอบเห็นแบบ EP 1ของเพลงแล้ว
อ่ายังไง
อุ้ยไปดูมาแล้วเหรอ
ยังไงยังไง
ปอยไหมปอย
มันดีแค่ไหนมันดีแค่ไหน
ปอย
ไปอัดเสียงไง
อา
อ๋อ่
ไปไวโอเวอร์มา
อ่าไปลงเสียง
อืม
น่ารักมาก
โอ้ยยังไง
มันเลิศไหมมันฟินไหม
โอ้โหมันน่ารัก
มันนะ
เออ
เอามันคันมันอยาก
เออ
อ่ะ EP
ไม่งั้น มันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
คอคอ
ก็ อ่ะลอง spoil ลอง
เดี๋ยวนะ
spoil EP 1 หน่อย
เออ spoil EP 1แบบไม่พูด
ลองทำท่าให้ดูหน่อยลอง
เออ
spoil แบบ
ทำท่าให้ดูหน่อย
EP 1 แบบไม่พูด
ทำท่า EP 1 แบบไม่พูด
ไม่มัน EP 1อ่ะมันคือการเล่า ว่าตัวละครไหนเป็นตัว
โอ้
อ่า
ละครไหน คุณแม่เอาอะไร
ไม่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์คือแต่เขามาก็ร้องเนี่ยตี 5บางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะ
อบอุ่นแบบ
รู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย support คอยอยู่ข้างๆตลอด
อืมอืม ได้แล้วเนาะ
แล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เดินมาแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคนโคตรเยอะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
มันเรียใช่ไหมโอ
โอ้โห
้
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออ
เออคนเยอะมากจริงๆก็อยากบอกทุกคนว่าก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็
คือ
ใช
เออ
อ่ยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในทุกๆ part การเติบโตของเราค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม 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 อืม
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
ไปชมกันเนาะ อืม
ใช่แล้วก็ฝากยูเรนัสด้วยนะคะ 2324วันที่4อะไรกรกฎาคม
ใช่
กรกฎาคมมา
จ้า 4กรกฎาคมจ้า
อีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
กรกฎาคมครับ
เออขอโทษฟรีนพี่ง่วง
อืม
อ๋อค่ะ
วัน
ก็วันที่ 28 ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู EP แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู
อืม
EP แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก
อ๋อ อ่า
จากพวกเรา
อืม
28 กรกฎาคมค่ะ
เออ
ขายบัตร13แล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
ใช่ที่สองโซ่
อืม
เดี๋ยวไปฟินเนาะ
โอเค
ยังไปฟินเนาะโอเค ขอบคุณครับ
อ่ะที่เจอกันนะคะ
อุ้ยเพิ่งเห็นหน้า
กระเป๋าน่ารักมาก
เพิ่งเห็นหน้าเป็น teaser เหรออุ้ย
ใช่
ใส่อะไรกระเป๋าใส่อะไร
รอด เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยแต่ teaser ตัวนี้คือมันยังไม่เปิดที่ไหนใช่ไหมอ่ะดูกล้องก่อน
อ่ะพี่ฟินจ๋าฝั่งนี้จ้า
อ่า
เดี๋ยว
พี่ฟินขาฝั่งนี้ค่ะ
อะไรนะคะ
ฝั่งนี้ค่ะอ่ะถ่ายรูปกันนะคะกล้องนี้นะคะ
เผื่อด้วย
โอเค
อ่ะ ฮาน่าทูเซ่ ขอบคุณครับ
วิดีโอพี่ก่อนนะลูกนะหนึ่งต้องพี่ก่อนลูกหนึ่งสองสามโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะ
อ่ะขวาสุดลูกขวาสุดบ๊ายบายวิดีโอครับจุ๊บจุ๊บโอเค
ครับ
รับเลยนะพี่ปีรับเลยนะ
เอาสิ
พี่เป๊กลูกซ้ายนะซ้าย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 โอเคซ้าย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 
ได้แบ่งชอบมือ
พี่เป๊กจ๋าพี่เป๊ก
กลางกลางโลกตรงกลางโลก
ขอโทษ
ดีแล้ว
ไม่ตกใจ
ได้ทุกคนค่ะ
เฮ้ยมันเยอะมากแล้วนะ มันเยอะนะ
ไม่ใช่เขาเห็นหน้ากูแล้ว คนละชั้นเกี่ยวอะไรวะคนละชั้น
สองคนก็มีลูก
เดียวพอ ตรงกลางโลกตรงกลาง
ไปกินยำฟ้า
กระเป๋าเราเป๋านั้นเราใส่อะไรได้อะพี่
ความอดทน
ใส่พระเครื่องได้
เอามาเครื่อง
พี่เป๊กขวาล่างลูกขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างโลกขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่าง
เหมือนเชียร์มวยมาก ไหนต่อไหนต่อ
พี่เป๊กต้องนี้ต้องนี้
ตรงไหน ต้องเหลืองนะคะต้องเหลือง ต้องเหลือง
สองสาวอีกทีลูก
จ้า
สองสาวขวาล่างอีกนะ พี่ขออีกทีลูกพี่อีกที
อะไรวะ
โอเคไหมคะน้องจะไปดูหนังแล้วหนังเข้าแล้วจ้า โอเคมาจ้ะลูก